สายๆ บรรยากาศดีๆ ครับ สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและกะทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มทอดคนบอกคนจาครับพี่น้อง ทักทายแล้วกะรายงานตัวคือเก่าครับ อยู่กับรถขุดเราซานี่ SY 1354-10 ครับ คอนโทรลโดยอาจารย์แบทครับพี่น้อง ยังขุดสระเหมือนเดิม ขายดินคือเก่า แล่นดินกับทีมงาน สามสี่หุ่นอยู่พู้น สามสี่คันครับ มาดูขอบสระเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าเหลี่ยมที่ โอ้ ตัวน้ำซึมไหม ฝั่งนี้เข้าเหลี่ยมนะครับ ฝั่งนี้เฮ็ดเหลี่ยม เข้าเหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวจะไปพาดูเหลี่ยมโค้งครับ เข้าเหลี่ยมแบบโค้ง เบิ่งขอบสระก่อน ถือว่าโอเคป่ะครับส่ำนี้ ก็พอได้เนาะ ได้ว่าผู้ลางคนเพิ่นฝีมือหลายกว่านี้ เพิ่นก็มาคอมเมนต์อีกว่า โอ้ย พอใส่ซื่อๆ ดอก เพิ่นว่า เอา นะครับ อันนี้เราเข้าแบบโค้งนะครับ มุมนี้เป็นเข้าแบบโค้ง เข้าแบบโค้ง ก็ว่า โอ้ แต่ว่าน้ำออกใสดีนะ แต่มันออกตลอดนะ ถ้าออกตลอดนะครับ เต็มสระนะ เขียวดีขนาดเลย แบบนี้ ช่วงนี้งานการก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มสิเบาบางไปจักหน่อย เบาบางหมายความว่า มันใกล้แล้วล่ะ มันใกล้จะลงนาแล้วนะครับ ใกล้สิลงไฮ่ใส่นา แต่ว่า พอใกล้สิลงไฮ่ใส่นานี่ หาเงินสิเก็บไปใส่งวดยังบ่ทันมีอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ ปวดหัวหลาย <laughs> รถกะยางรั่ว โอ้ รถกระบะกะยางรั่วครับ แล้วกูได้วางตะปู เป็นจังไดลูกพี่ เขาคือวางตะปู
เออ บ่ต้องถือไว้หรอก
เขาขี้คร้านถือเนาะลูกพี่เนาะ <laughs> โอ้ย นี่ ถือตะปูครับ ใช่ล่ะ นี่ ตะปู โอ้ เดี๋ยวจะไปทำการปะมื้อนี้ละ เอา อาจารย์ว่า เขาขี้คร้านถือครับ เขาก็เลยวางตะปู บ่แม่นดอก มันแล่นไปเหยียบ จักไปเหยียบมาแต่ไสแต่ตอนใดครับ บ่ผู้ใดวางดอก คือตะปูเก่าๆ มีแต่ขี้เมี่ยงครับ ผู้ลางคนอาจสิงงอีกเด้ คันผมบอกว่าขี้เมี่ยงเนี่ย สนิมครับ มีแต่สนิมนะครับ ภาษาบ้านผมเอิ้นขี้เมี่ยง เอา ดูอาจารย์แบตครับ ดูเทคนิคในการตัดก่อน หูช้างนะครับ ใส่แข้วซ้ายเป็นคนตัด เป็นการตัดนะครับ แต่ว่า หูช้าง โอ้ หูช้างบ่วะ หูช้างครับ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ คันใหญ่คัน 205 แฮงแต่เบิดแล้วนะครับ สงสัยสิได้เปลี่ยนอีก โอ้ เงินก็แฮงแต่หายากครับ ฤดูกาลนี้ ผมว่าฝืดเคืองครับ เศรษฐกิจแบบนี้บ่ค่อยดีปานใด เศรษฐกิจมันเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้ เหมือนจะดี แต่ก็ไม่ดีครับ คนไม่มีตังค์ คนบ่มีเงินสิเฮ็ดก็ได้ ดินนี่ถ้าเอาไปถมเนี่ย เนี่ยเอาไปถมสระนะครับ ก็ถือว่าเป็นได้ดินดีเลยแหละไปถมสระนะครับ แน่นดีครับแบบนี้ สระลูกหนึ่งให้จารย์แหลงทำการขุดอยู่หั่น คันแม่น โอ้ มานอนจั่งซี้คือสิดี ไป เดี๋ยวนี้วิ่งก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกพี่น้อง เที่ยวละ 200 นี่แหละ ประมาณว่า หิวข้าวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนี่ ผมก้อยหมูมาครับ แล้ววันนี้ก็จะมีสัตว์สงวนนะ ก้อยกะปอม โอ้ บ่ได้คุ้มครองดอก <laughs> คนละคนก็มาหาตั๋วแต่เล็กน้อยครับ อ๋อ ขอบคุณอ้ายชายครับ ที่มาแล่นซอย งานการไม่มีก็เรียกกันไป งานการมีก็เอิ้นกันไปคือเก่า มีหน่อยมีหลายก็เอิ้นครับ แบ่งกันเฮ็ด แบ่งกันสร้าง ก็เสร็จจากงานนี้ก็คงจะไม่มั่นใจว่าจะเอาจานแบตไปไหน <laughs> งานก็เริ่มสิเบิดพี่น้อง งานท่ออยู่นาเจริญครับ วางท่ออยู่นาเจริญก็คงต้องใช้คันนี้แหละนะครับ ใช้คันใหญ่ไม่ได้ เพราะว่ามันสิเต็มทางนะครับ 200 เมตร ท่อ 180 ท่อนครับ ท่อ 180 ท่อน แล้วก็บ่อพักนะครับ บ่อพัก 20 ท่อน เอา เจอกันนะครับ อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาเจริญ เร็วๆ นี้ครับ coming soon คุณเอ๋บอกว่าภาษาอังกฤษไปได้บัดนี้ เอาทักทายพี่น้องครับ สายๆ ครับ สายๆ วันนี้นะครับ บรรยากาศแดดดีๆ นะครับ กับเฮ็ดหน้างาน เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮาคือเก่านะครับ ทีมงาน หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธา พร้อมบริการพี่บริการน้องเบิดสมองสุบอนครับ ขอบคุณเจ้านายเก่านะครับ ขอบคุณเจ้านายเก่า ท่าน สวป. ชัยฤทธิ์ ตอนนี้เพิ่นเออร์ลี่ออกจากราชการแล้วนะครับ ไปเฮ็ดบ้านสวนอยู่พุ้นละทางอำเภอเดชอุดมนะครับ โทรมา โอ้ จ่าเอกว่าซั่นว่าพื้นที่มันคือเขินกันว่าซั่น ให้ผู้อื่นเข้าไปถมแล้วว่าเขาเอารถไถน้อยดันนาแล้วก็มันเขินว่าซั่น บ่คือดอกว่ามาปรับให้แน่ว่าซั่น ห่างกันประมาณ 50 เซนว่าซั่น เฮ็ดนาบ่ได้เด้นี่ว่าซั่น เอา เดี๋ยวสายๆ วันนี้นะครับ สายๆ มื้อนี้สิทำการเข้าไปเบิ่งให้นะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้นะครับ ยิงกล้องยิงระดับเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งได้จั่งใดนะครับ กับทีมงานเฮา หจก. เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ การปรับปรุงไฮ่ การปรับปรุงนา เฮ็ดให้ได้เบิดครับ เอา กันจั่งใดก็บอกเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้จะเข้าไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาอาจารย์แหลงไปเบิ่ง อาจารย์มือรถเกรดเพิ่นนะครับ สิเฮ็ดได้หรือบ่ ค่าใช้จ่ายเท่าใด ยังไปตกลงกัน ราคามิตรภาพ ราคากันเอง ราคามาตรฐานพี่น้อง ราคาพี่ราคาน้องนะครับ ขอแถมได้ ตั๋วหลอกราคา ตั๋วหลอกถามราคาก็ได้นะครับ มีงบเท่าไหร่เราพร้อมจบให้ทันทีนะครับ เหมือนกันก็เข้าไปขุดสาว่าหั่นนี่ บอกว่าเจ้ามีงบหลายปานใดนะครับ เอา งบส่ำนี้เฮ็ดให้ได้ส่ำนี้ โอเคบ่ พอใจบ่ พอใจจั่งเฮ็ด บ่พอใจก็บ่ต้องเฮ็ดครับพี่น้อง ราคาคันมันพอใจเฮาก็เฮ็ดนะครับ คันมันบ่พอใจแล้วไปเฮ็ดมันก็บ่อยากแนมกันครับพี่น้อง บ่อยากเบิ่งกัน บ่อยากเฮ็ดงานเฮ็ดการนะครับ เอา ก็ประมาณนี้นะ งานวันนี้นะครับ กับอาจารย์แบทครับ เขาโค้งวันนี้ก็เอาสระลูกมุมนู้นนะครับ มุมทางพุ้นเขาโค้งนะครับ มุมนี้เขาเหลี่ยม อาจจะต่างกัน น้ำซึมซิบๆ แน่หน่อย เอ้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ เจอกันคลิปต่อไป โชคดีมีชัยอำลาพาจากครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ